เอ่อ ฝึกตอนแรกไม่ฝันเลยแต่ตอนนี้ฝัน แต่เรื่องในอดีตนานมาแล้วมันเป็นสัญญานะมันเป็นสัญญา อย่าไปสนใจเรื่องฝันนะครับพอตื่นมาแล้วก็ไปทำโน่นทำนั่นทำนี่ไม่ต้องไปสนใจเลยฝันก็ก็ทิ้งมันไปเลยอย่างทุกวันนี้ผมก็ฝัน ฝันแบบ อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> มั่วไปหมดก็เหมือนปุถุชนทั่วไปแหละการฝันก็เหมือนกัน แต่ส่วนมากผมจะชอบฝันเรื่องผี ซอมบี้อย่างเงี้ยเพราะว่าผมชอบดู ชอบเล่นเกมเอ่อชอบดูเกม Resident Evil ชอบ ผีชีวะชอบหนังที่เกี่ยวกับซอมบี้อย่างเงี้ยพอไปแบบ มันก็ติดไปนั่นแหละมันเป็นสัญญาติดไปแล้วก็ไปวิ่งหนีซอมบี้อะไรประมาณเนี้ย แต่วันนั้นฟังครูบาฉายเทศนะครูบาฉายบอกว่า ไม่ต้องไปกลัวมันเลยตอนอยู่ในฝันเนี่ย ปล่อยถ้ามันผีมันวิ่งมาไล่ปล่อยให้มันกัดไปเลยอย่างเงี้ย ผมก็แบบ อืมจะไปลองสักตั้งดูเหมือนกันนะ <laughs> คือแบบ ช่วงนี้ล่องลอยไปหน่อย คือถ้าถ้าถ้าเราจะเอาจะเอาแบบสู้สู้กับ สิ่งที่อยู่ในฝันเนี่ยคือจิตมันต้องตั้งมั่นก่อนนอนนะนะว่าแบบเออคืนนี้จะไปจัดการมันเนี่ยพอมันฝันปุ๊บ มันไปจัดการเลยนะ <laughs> ต่อสู้กับผีก็มีอะไรประมาณนี้นะ แต่มโนมโนภาพมโน ในฝันเนี่ยมันจะเก่งกว่าเราเสมอนะมันจะพยายามตัดภาพตัดภาพให้เราวิ่งหนีให้เราแพ้มันอย่างเงี้ยให้เราโดนกัด นะในฝันนะนะเวลาเราเจอพวกผีพวกซอมบี้วิ่งไล่ ก็อย่าไปสนใจนะครับตื่นมาก็ไปทำอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจมัน เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราบรรลุขั้นไหนแล้วคะ ที่จริงมันไม่จำเป็นต้องรู้นะครับฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวครูบาอาจารย์บอกเองคือการฝึกปฏิบัติธรรมผมบอกว่ายังไงก็ต้องมีครูบาอาจารย์เป็นหลักนะใครก็ได้คนใดคนหนึ่ง แล้วก็ฝึกไปเรื่อยพอเจอข้อสงสัยหรือว่าเจออะไรที่ไปต่อไม่ได้ก็เข้าไปถามท่านท่านก็จะค่อยๆเคลียร์ให้ ผมเลยบอกว่ามันไม่รู้ตัวเองหรอกว่าตัวเองจะ ติดตรงไหนหรือว่าบรรลุธรรมขั้นไหนผมยังไม่รู้เลย ผมจะต้องแบบมาลื้อมาลื้อแบบตอนที่บรรลุบรรลุแล้วเงี้ยก็แบบมาลื้อดูว่าอ๋อตอนนั้นมันอยู่ขั้นไหนขั้นไหนก็ก็มาไล่ลงเหมือนกันนะ ตอนบรรลุก็ก็ไม่รู้แหละ แต่ครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกแหละ พอท่านเจอท่านก็จะบอกอ๋อถึงแล้วนะอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้า ถึงแล้วเหรอ <laughs> ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยก็ฝึกไปเรื่อยๆพอมันถึงมันก็แบบ แค่นี้เองเหรอเงี้ย ที่ที่ผมเล่าไปแล้วนะ อาจารย์ครับเสียงพญานาคที่สุพรรณใช่ของจริงไหม ผมยังไม่ได้ฟังเลย <laughs> เอ่อผมจะบอกว่าเสียงอ่ะเสียงที่เป็นโลกทิพย์อ่ะ ผมยังไม่เคย ไม่เคย เห็นว่ามันจะเข้ามาในโลกจริงได้นะ มันผมไม่เคยเห็นว่าเสียงในโลกทิพย์เนี่ยมันจะเข้ามาใน ในกล้องวิดีโอในตอน ไลฟ์ในตอนอัดวิดีโออ่ะ ผมยังไม่เคยเห็นเสียงพวกนี้มันเข้ามาได้เลย หรือแม้แต่เสียงผีเสียงอะไรเงี้ยที่เป็น sound เงี้ย ผมก็ไม่เคยเห็นมันมันเข้ามานะ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยเห็นนะแต่แต่ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า ก็อย่าไปสนใจเลย <laughs> เอาไว้ปฏิบัติธรรมเรื่อยๆเข้าฌานสี่ เข้าฌานสี่ได้ก็ไปดูนะ ไปดูเลยว่า พญานาคหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเมื่อก่อนพระอาจารย์ตีจะจะจะบอกผมอะ เราเล่าให้ฟังไปหมดละเราไม่เล่าละอยากเห็นก็ ทำสมาธิเข้าฌานสี่แล้วไปดูเอง <laughs> ก็ก็จนจนทำได้นะจนสำเร็จฌานสี่ก็ไปดูนั่นดูนี่นะ ไปทัวร์สวรรค์ไปทัวร์นรกไปทัวร์วังบาดาลนะผมก็ไปมาหลายที่นะ ก็ไปไปมาครั้งเดียวนั่นแหละ ก็เบื่อ อยากไปแทบตายพอได้ไปแล้วแบบ ไม่เห็นมีอะไรน่าดูเลย <laughs> ไม่ไปละเบื่อ นี่แหละง่ายๆนะง่ายๆ อยากอยากรู้อะไรอยากเห็นอะไรก็ไปฝึกพอมาฟังครูบาอาจารย์เล่ามันก็ได้แค่มโนอ่ะมันไม่เห็นจริงหรอก สู้ไปไปดูเองชัวร์ชัวร์แน่นอนแล้วก็มานั่งถามครูบาอาจารย์เนี่ยพอเห็นเหมือนกันก็ไปถามมาถามว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เหรออาจารย์เป็นแบบนี้เหรอเงี้ยก็ก็ใช่ ถ้าเห็นเหมือนกันก็ใช่นั่นแหละ เคยอธิษฐานจิตขอให้เจอครูอาจารย์ที่ถูกจริตฝันว่าเจอคนแก่ใส่ชุดขาวมาบอกว่าให้หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆอืม มันก็ไม่ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะ ผมบอกว่าครูบาอาจารย์ในในโลกทิพย์เนี่ย ถ้าไม่ถึงฌานสี่นะอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อนะ มโนภาพทั้งหมด มันเป็นมโนภาพเป็นส่วนมากส่วนมากก็บ้าบ้ากันเพราะว่าไปเชื่อ ไปเชื่อภาพมโนนี่แหละไปเชื่อว่าเอ้ยเทวดาองค์นั้นองค์นี้มาสอนนะ ไม่ได้นะ ถ้าได้ฌานสี่ ค่อยว่ากัน ว่าว่ามีครูบาอาจารย์คนนั้นคนนี้มาสอนจริงๆคือคือมันจะรู้นั่นแหละมันจะรู้แหละว่าจริงหรือไม่จริง พาไปดูได้ไหมคะอย่างเงี้ย ไม่ได้นะไม่ได้ครับคือ คือมันต้องสำเร็จมันต้องสำเร็จฌานสี่ก่อน ไปดู คือครูบาอาจารย์ไม่สามารถมามาดึงสภาวะให้ทุกท่าน เข้าฌานสี่ได้นะไม่มีทางนะเอาสมมติผมนั่งสมาธิอยู่เนี่ยแล้วผมเข้าฌานสี่ถอดกายทิพย์ไป ไปหาท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ แล้วผมจะไปดึงดึงกายทิพย์ของท่านออกเพื่อ ให้เข้าฌานสี่แล้วไปเที่ยวกันอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้นะทำไม่ได้นะครับ อย่าไปเชื่อนะถ้าใครบอกว่าทำได้นะ แต่ที่ทำได้ก็เห็นพระพุทธเจ้านั่นแหละพระพุทธเจ้าทำได้นะ พระพุทธเจ้าพาพระนันทะขึ้นไปดู นางอัปสรบนสวรรค์ไง ใช่ไหมกำลังแบบนึกถึงภรรยาที่กำลังจะแต่งงานด้วยพระพุทธเจ้า ดึงกายทิพย์พาพาเหาะขึ้นไปบนสวรรค์เลย ก็พระเจ้าทำได้นะตอนนั้นพระนันทัพยังไม่สำเร็จฌานสี่เลย แต่แต่พระเจ้าดึงดึงแล้วพาไปได้ แต่อาจารย์เคยได้ยินเสียงพระพุทธองค์นี่คะหน้าพระประธานเสียงตถาคตใช่ไหมหรือเสียง เสียงทุ้ม อ๋อตอนที่ผมอยู่กับพ่อขาวใช่ไหม คือคือเสียงที่ออกมามันเป็นเสียงผมนะผมไม่ได้อธิบายใช่ไหมน่าจะไม่ไม่ได้อธิบายนะเสียงที่ออกมาเนี่ยมันเป็นเสียงผมเองแต่ออกจากพระพุทธรูปนะเป็นเสียงของผมนี่แหละ คือ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ <laughs> ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะไม่มีใครรู้หรอกว่าเสียงพระพุทธองค์เป็นยังไงเพราะว่าท่านไม่อยู่แล้ว ไม่มีหรอกมันก็ขึ้นมาในในจิตเลยว่า เอ่อเสียงของตัวเองนะบอกตัวเองบอกตัวเองจากพระพุทธรูปให้ ให้ให้ตัวเองได้ยิน นั่นแหละแต่เป็นของจริงนะ ก็ก็มี เทพเทวดา ก็มาบอกผ่านนั่นแหละประมาณนั้นแหละ ท่านก็ ใช้เสียงเราได้แหละง่ายสุด <laughs> ไม่ต้องสงสัยด้วย อันนี้อันนี้สงสัยมานานแล้วใช่ไหมคลิปนั้นผมเล่าไปนานแล้วนะ นานมากเลย ตอนนี้หกโมงกับอีกสามสิบสามนาทีนะโอ้โหแบบเครื่องกำลังติดเนาะ <laughs> หกโมงครึ่งแล้วเครื่องติด เดี๋ยวนัดนัดลูกค้าไว้ติดธุระ อ่ะคำถามคำถามเดียวนะคำถามสุดท้ายนะครับ อาจารย์ครับหากเราภาวนาแล้วเวลาหลับตาไม่กำหนดลมหายใจ แต่นึกภาพดวงแก้วใสๆลอย อยู่ตรงหน้า แล้วคอยนั่งมองมันลอยเฉยๆคอยรู้สึกว่าหากมีความคิดมากระทบจะแวบไปคิดแป๊บหนึ่งแล้วน้อมจิตกลับมาที่ดวงแก้วนั้นการภาวนาแบบนี้ได้ไหมครับ อันนี้เป็นกสิณนะ อันนี้เป็นการฝึกกสิณนะ คือการฝึกกสิณเนี่ยแบบผมนะผมจะแนะนำให้ ไม่ให้แวบไปไหนเลยถ้าท่านจะฝึกกสิณนะ ถ้าท่านแบบกำหนด กำหนดภาพขึ้นมาหนึ่งภาพแล้วเนี่ย ให้มันอยู่ตรงนั้นให้ได้นานที่สุด อย่าปล่อยให้มันไปไหนสักที่นะ ไม่ให้แวบไปร่างกายไม่ให้แวบไปคิดอะไรสักอย่างให้คิดอยู่สิ่งเดียวคิดให้นานที่สุด พอท่านคิดแบบสุดๆละคิดแบบไม่ไหวละไม่ไหวละมึนหัวตึงหัวแล้วคิดภาพไม่ไหวละจากนั้นท่านปล่อยครับ ปล่อยเลย ไม่ต้องคิดละปล่อยแล้วก็ตามดูสภาวะของจิตว่ามันไปไหน ถ้ามันไปคิดก็ตามไปดูมัน ถ้ามันไปร่างกายก็ตามไปดูมันถ้ามันไปลมหายใจก็ตามไปดูมันมันก็จะแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาก็คือแบบ ฝึกกสิณเพื่อให้เกิดกำลังสมถะให้ได้นานที่สุด แล้วการปล่อยเงี้ยปล่อยก็คือการวิปัสสนา ปล่อยให้มันไปไปตามธรรมชาติไปดูไปดูนั่นดูนี่ พอดูนั่นดูนี่เสร็จแล้วแบบมันปวดขาปวดขาจนนั่งไม่ไหวแล้วค่อยออกสมาธิ ออกสมาธิไปเดินจงกรมยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีแล้วก็กลับมานั่งกำหนดภาพกสิณใหม่ให้ได้นานที่สุด นี่คือวิธีการฝึกกสิณที่เป็นทั้งสมถะและวิปัสสนานะครับก็ต้องฝึกควบคู่กันไปนะ คือผมไม่ได้สอนให้แบบฝึกสมถะอย่างเดียว แบบดูภาพนิมิตอย่างเดียวพอกำหนดไม่ไหวแล้วก็ออกสมาธิไปทำนั่นทำนี่มันก็จะไม่ได้วิปัสสนาไง ก็คือการนั่งสมาธิแต่ละครั้งเราจะต้องทำสมถะและวิปัสสนา ควบคู่กันไปมันถึงจะไปได้นะ ขออีกคำถามครับกสิณกับอานาปานสติแบบไหนดีกว่ากันครับ กรรมฐานสี่สิบกรรมฐานนะครับดีหมดนะ แต่จะเหมาะกับคนไหนก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่เคยปฏิบัติมา เนาะ บางคนแบบ ถนัดดูลมมาดูดูลมมาหลายภพหลายชาติเนี้ยก็จะดูลมแล้ว พัฒนาขึ้นเนี้ยบางคนฝึกกสิณ มาหลายภพหลายชาติพอมากำหนดปุ๊บไปได้ไวอย่างเงี้ยก็ก็ต้องเลือกเอาอย่างที่ผมบอก ต้องเลือก กรรมฐาน จะเอาแบบไหนอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเอาแบบนั้นไป อย่าง อย่างของผมเนี่ยมัน มันมันมันเป็นพื้นฐานเดียวที่ผมให้ฝึกอะ ถ้าท่านดูลมแล้วดูแสงดูภาพความคิดแล้วมัน มันถึงทางตันอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้ บอกเองว่าให้ไปฝึกอะไรดีอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ยากนะ <laughs> ก็อยู่ที่การปฏิบัติการเจริญสตินั่นแหละ ก็พอแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยว